โศกนาฏกรรมแห่งแสง ไขปมปริศนาอากัส จากเทพบุตรสู่เทวทูตทมิฬ เบื้องหลังความเกรี้ยวกราดและบ้าคลั่ง มันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่โคตรจะดราม่าและมีความเศร้ามากมายซ่อนอยู่ นี่คือภูมิหลังและความสัมพันธ์ของตัวละคร ที่คุณอาจยังไม่เคยรู้มาก่อนของ Argus The Dark Angel ความลับอันดำมืดที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้ปีกแห่งแสง จุดเริ่มต้นทั้งหมด เราคงต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ธรรมเนียมสุดบิดเบี้ยวของวิหารแห่งแสง ที่เชื่อกันว่าเทวทูตต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น จนเมื่อฝาแฝดคู่หนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นมา แฝดเพศหญิงมีชื่อว่าราฟาเอล ผู้มีสายเลือดบริสุทธิ์เกิดมาพร้อมทุกอย่างที่วิหารต้องการ ทุกคนเลยพร้อมใจกันสาดสปอตไลท์ไปที่เธอ ทั้งความรักเกียรติยศและการยอมรับ ส่วนแฝดเพศชายมีชื่อว่าอากัส กลับกลายเป็นความผิดพลาด และถูกปิดผนึกไว้เป็นความลับซ่อนไว้ในเงามืด วิหารไม่เคยให้เขาได้ออกมาเจอโลกภายนอกเลย แต่อากัสก็ไม่ได้น้อยใจกับเรื่องนี้ เขายังคงรักและห่วงใยราฟาเอล น้องสาวฝาแฝดของเขามากๆ เพราะสำหรับตัวเขาแล้ว การได้ปกป้องดูแลเธออยู่เบื้องหลัง มันสำคัญเหนือกว่าเกียรติยศใดๆซะอีก แต่ถึงแม้จะรักกันแค่ไหนก็ตาม ทั้งสองก็มีเรื่องหนึ่งที่เห็นไม่เคยตรงกันเลย นั่นคือมุมมองที่มีต่อมนุษย์ ราฟาเอลเชื่อในความดีงาม และพร้อมจะให้อภัยมนุษย์ที่ทำผิดพลาดเสมอ ส่วนอากัสมองว่ามนุษย์คือต้นเหตุของสงครามและความวุ่นวาย เป็นเหมือนกับเนื้อร้ายซึ่งต้องรีบตัดทิ้งก่อนที่ทั้งต้นจะพัง เขาเกลียดชังและไม่เคยไว้ใจมนุษย์เลย แล้วไอ้ความคิดที่ต่างกันแบบสุดขั้วนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความจริงที่อยู่เบื้องหลังโศกนาฏกรรมทั้งหมด วันหนึ่งในสนามรบ อากัสไล่ล่าปีศาจจนเข้าไปติดกับดัก แต่ด้วยความเก่งกาจและฝีมือที่เขามี จึงสามารถพลิกกลับสถานการณ์ สังหารทั้งปีศาจและมนุษย์ในการต่อสู้ครั้งนั้นจนเหี้ยน และที่นั่นเอง เขาได้เจอกับดาบสัตราดาวในตำนาน ทันทีที่เขาสัมผัสดาบ ความทรงจำที่ถูกปิดผนึกไว้ทั้งหมดก็พรั่งพรูเข้ามาในหัว เขาได้เห็นภาพของพ่อแม่ที่แท้จริง พ่อที่เป็นมนุษย์ธรรมดา ส่วนแม่ที่เป็นเทพธิดาซึ่งหนีออกมาจากวิหารเพื่อไปใช้ชีวิตกับคนที่เธอรัก แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ถูกตามล่า คนของวิหารสังหารพ่อของเขาอย่างไร้ความปราณี ก่อนจะลากแม่ของเขากลับไป จนเธอต้องตรอมใจตายหลังคลอดพวกเขาทั้งสอง วินาทีนั้นโลกทั้งใบของอากัสก็พังทลายลง เขาไม่ใช่บุตรแห่งเทพสายเลือดแท้ แต่เป็นครึ่งมนุษย์ สิ่งมีชีวิตที่เขาเกลียดชังที่สุด คนที่เขารู้จักและไว้ใจมาตลอด กลับเป็นหนึ่งในคนที่สังหารพ่อแม่ที่แท้จริงของเขาเอง วิหารแห่งแสงที่เขาเคยศรัทธา แท้จริงแล้วมันคือองค์กรที่เต็มไปด้วยความจอมปลอม ความจริงที่โหดร้ายบวกกับคำสาปจากดาบ Demonic Sword ซึ่งเป็นของขวัญจากเทพแห่งการทำลายล้าง ได้ปลุกความมืดในใจของอากัสให้ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ เขาหันหลังให้กับราฟาเอลและวิหารแห่งแสง ปีกสีขาวบริสุทธิ์ของเขากลายเป็นสีดำทมิฬ แสงสว่างในใจดับมอดลง เหลือเพียงแค่ความแค้นที่พร้อมจะแผดเผาทุกสิ่ง เรื่องราวของอากัสสอนให้เรารู้ว่าในอีกมุมหนึ่ง ไม่มีใครอยากเกิดมาเป็นผู้ร้าย แต่การกระทำความลับ และความอยุติธรรมต่างหากที่ผลักดันให้คนดีๆคนหนึ่งสิ้นหวัง จนต้องเลือกเดินในเส้นทางแห่งความมืด ทุกครั้งที่อากัสกด ultimate เราจะได้ยินคำพูดว่า immortality or death ความเป็นอมตะ หรือความตาย นี่อาจเป็นสิ่งสะท้อนความเจ็บปวดในใจของชายผู้นี้ ซึ่งไม่เคยได้รับการยอมรับในแสงสว่างที่เขาใฝ่หา และสุดท้ายก็เลือกที่จะโอบกอดความมืดมิดเอาไว้ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าเรื่องนี้ใครผิดที่สุด วิหารแห่งแสง ปีศาจ มนุษย์ หรือเป็นอากัสที่ยอมแพ้ให้กับโชคชะตาของตัวเอง ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ